หนุ่มกัญชัยโนสนปูมันธนาแจ้งความหมิ่นประมาทเตรียมฟาดกลับแจ้งเทจให้ผู้อื่นได้รับโทษอาญาพร้อมเฉลยทำไมโพสภาพคอนทุบปูลั่นทำอะไรคิดดีๆตอนติดคุกทนายไม่ได้ติดด้วยซึ่งหลังจากที่เมื่อช่วงบ่ายวันที่4ี่กุมภาพันธ์อดีตนักแสดงคนดังปูมันธนาหิมะทองคําเข้าแจ้งความเลยคดีกับพิธีกรคนดังหนุ่มกัญชัยกาเนิดพลข้อหาหมิ่นประมาทตามที่เสนอข่าวไปก่อนหน้านี้ล่าสุดหนุ่มกัญชัยได้ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้ว่า อ๋ออยากกินปูเป็นคนชอบกินอาหารทะเลอยู่แล้วล่ะที่ลงไปไม่มีอะไรเวลากินปูก็ต้องทุบป,ปูก่อนแล้วก็แกะจิ้มๆจิมเท่านั้นเองอย่าคิดกันเยอะต้องกินแถวทองหล่อไหมไม่จําเป็นปูมีเยอะแยะ<ๆ>มากมายกินที่ไหนก็ได้แต่ทองหลอก็ดีนะเมื่อไหร่ได้ทุกเมื่อว่ายังไงบ้างปูมันธนาเข้าแจ้งความเราข้อหามิประมาทจริงๆแล้วก็งงอยู่เหมือนกัน ต้องใช้คําว่างงโอเคแยกกันก่อนนะเรื่องของภาพที่พี่ลงก็เป็นสิทธิ์ของผมแต่ต่อจากนี้เรากำลังจะพูดถึงเรื่องราวของปูมันธนาที่ได้มีการแจ้งความผมกับทนายแก้วที่สอนอทองหลอ่อคือเรื่องที่ต้องเรียนแบบนี้ว่าเป็นสิทธิ์ของคุณปูที่คุณปูจะเข้าใจผมว่าผมไปหมินประมาทจะไปเรื่องสาสูให้ทนายแก้วหมิ่นประมาทเป็นสิทธิ์ของคุณปูเลยแต่จะบอกว่าคุณปูข้อท็จจริงที่เกิดขึ้นผมเชื่อว่าถ้าถามนักกฎหมายหลายๆท่านคุณปูจะรู้ว่ามันไม่น่าจะเป็นไปตามที่ว่า ผมจะไปสนับสนุนหรือไปหมิ่นประมาทคุณเท่าที่ผมทราบเหมือนคุณปูจะเข้าใจว่าผมใช้คําว่าโบะหรือที่ผมสนับสนุนใช้คํานี้กับทนายแก้วว่าโบะคืออะไรผมยืนอยู่ข้างคุณปูด้วยซ้ํานะผมถามทนายแก้วให้ในรายการว่าแก้วมีคนว่าคุณไม่เอาเงินไปคืนเขาทั้งหมดคืนแค่แสนเดียวคุณเหลือไวห้าหมื่นทำไมแก้วเขาก็บอกว่าอ๋อเป็นอย่างนี้ครับผมทํางานให้เขาไปแล้วผมก็บอกว่าอ้าวคุณเป็นทนายความคุณไม่โบบะเลย คุณต้องโบ๊ะบ้าคุณต้องเร่งรีบจัดก,การให้เร็วหน่อยแบบนี้แกเขาก็บอกมาว่าจใจผมทําอย่างนั้นอย่างนี้ผมทําไม่ได้ขอถามหน่อยถอนตามตรงว่าผมผิดตรงไหนถ้าเกิดว่าผมผิดในการตั้งคำถามในฐานะที่ผมเป็นสื่อว่าทำไมคุณไม่เอาเงินไปใช้เขาคนที่อยู่อยู่ตรงนี้ก็ผิดหวังนะเพราะคุณเป็นสื่อคุณต้องตั้งคำถามอย่างที่คุณมาถามผมเนี่ยผมก็ต้องตอบถูกไหมมีข้อเท็จจริงอะไรเกิดขึ้นมาผมก็ต้องตอบไปแต่พอเสร็จป๊ กลายเป็นถูกแจ้งความมันแฟกับสื่อทุกคนไหมครับผมว่ามันไม่แฟเพราะฉะนั้นไม่เป็นไรสิทธิ์ของคุณปู่แต่สุดท้ายถ้ามันถูกพิสูจน์ไปแล้วว่าผมไม่ได้มินประมาทคุณเรื่องนี้ผมไม่ปล่อยผ่านนะผมใจดีกับคนที่มีเหตุและมีผลแต่ถ้าคนไม่มีเหตุและมีผลผมไม่ใจดีด้วยนะผมก็จะต้องมีการดำเนินคดีกับในข้อหาที่คุณแจ้งความเท็จกันแกล้งผู้อื่นให้รับโทษทางอาญา คุณลองไปเปิดข้อกฎหมายดูคุยกับทนายของคุณดูนะคุณต้องเข้าใจนะว่าการที่คุณ้รับการปรึกษาจากใครมาผมไม่ทราบนะแต่เวลาติดคุกทนายเขาไม่ได้ติดด้วยนะลูกความต่างหากที่ติดถ้าคุณคิดจะทําอะไรคิดให้ดีๆนะครับผมนี่ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของบทสัมภาษณ์ของพี่หนุ่มกัญชัยนะวันนี้นะครับผมส่วนท่านใดนะฮะอยากลองรับฟังบทสัมภาษณ์นี้ก็สามารถรอรับชมได้ต่อจากนี้ได้เลยครับเอาเรื่องล่าสุดใช่ไหมครับอ๋ออยากกินปู ก็คือเป็นคนชอบกินอาหารทะเลอยู่แล้วแล้วก็วลงไปก็ไม่ได้มีความหมายอะไรก็คือแค่อยากกินปูแล้วก็แบบเวลากินปูก็ต้องทุบปูก่อนแล้วก็แกะแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มเท่านั้นเองไม่มีอะไรเลยอย่าไปคิดกันเยอะต้องไม่กิน้งหลออะไรนะ้อไม่ H กิน้งหลอครับอะไรนะต้องไม่กินปูแต่ท้องหลอ,อ, <c oughs> อ Hands เฮ้ยเป็นนะปูมีเยอะยะมากมากินที่ไหนก็ได้นะฮะแต่ท้องหลอก็ก็น่าจะดีนะอืมต้องไกินตอนนครับเมื่อไหร่ก็ได้ทุกเมื่อ ไงบ้างการที่เราเข้าไปแจ้งความาก็จริงๆแล้วเนี่ยคือก็งงอยู่เหมือนกันนะครับต้องใช้คําว่างงคือโอเคต้องบอกอย่างี้ก่อนนะเราแยกกันก่อนนะครับเรื่องของภาพที่ลงก็คือเป็นภาพที่ผมจะลงเป็นกปรมสิทธิ์ของผมนะแต่เรากำลังจะพูดถึงเราของคุณปูมัทนานะครับที่ได้มีการไปแจ้งความผมกับทนายแก้วที่ที่สนทังหล่อนะครับคือคือเรื่องนี้ต้องเรียนแบบนี้นะครับว่า เป็นสิทธิ์ของคุณปู่ที่คุณปู่คุณปู่จะเข้าใจว่าผมไปหมิ่นประมาทหรือจะไปร่วมสนับสนุนทนายแก้ให้หมิ่นประมาทเป็นสิทธิ์ของคุณปู่เลยนะครับแต่ต้องบอกคุณปู่ด้วยว่าข้อที่จริงที่มันเกิดขึ้นน่ะผมก็ยังผมก็เชื่อว่าเป็นถามนักกฎหมายหลายๆท่านนะคุณปู่จะรู้นะครับว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้ที่ผมจะไปสนับสนุนหรือไปหมิ่นประมาทคุณเท่าที่ผมทราบมาเนี่ยเหมือนกับคุณปู่ก็พยายามที่จะบอกว่าผมไปใช้คําว่าโบ๊ะ นะหรือว่าไปสนับสนุนทนายแก้วผมคาว่าโบ๊ะบ้า,บามันคืออะไรผมอะ่ะยืนอยู่ข้างคุณปูดิซ้ํานะผมอะ่ะถามทนายแก้วให้ในรายการว่าแก้วมันมีคนบอกว่าคุณเนี่ยไม่เอาเงินไปคืนก็ทั้งหมดคุณคืนไปแค่แสนเดียวคุณเหลือห้าหมื่นทำไมแก้วเขาบอกว่าอ๋อมันเป็นเพราะอย่างนี้ครับผมทํางานไปแล้วอย่างเงี้ยนะฮะเขาที่จําได้นะหลังจากนั้นเนี่ย ผมก็บอกเอา้าค,คุณคุณพิจารณาความคุณไม่โบ๊ะบะเลยอะ่ะที่ทราบมาเขาบอกคุณไม่โบะ๊ะบะคุณต้องโบะ๊ะบะคุณต้องเร่งรีบคุณต้องจัดการให้มาเร็วนอยอะไรแบบเนี้ยแก้วเขาบอกอ๋อไม่ได้หรอกครับจะให้เขาไปนู่นไปนี่ไปด่าคนไปผมทําไม่ได้ถามว่าผิดตรงไหนถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าผมจะผิดในการตั้งคําถามในฐานะของคนเป็นสื่อว่าทําไมคุณถึงไม่เอาเงินไปใช้เขาคนที่ยืนตรงนี้ก็ผิดหมดนะ เพราะคุณเป็นสื่อคุณต้องตั้งคำถามเหมือนกัน่าเอาพี่หนุ่มเนี่ยอย่างคุณมาพูดกับผมเนี่ยมาถามผมอย่างเงี้ยผมก็ต้องตอบถูกไหมครัว่ามันมีข้อเท็จจริงอะไรเกิดขึ้นบ้างผมก็ตอบไปถึงเวลาตอบเสร็จปุ๊บกลายเป็นถูกไปแจ้งความมันเป็นแฟมันแฟ,นแฟกับทางสื่อหรือทุกคนไหมฮะผมว่าผมมันไม่มีแฟเพราะฉะนั้นก็ก็ไม่เป็นไรครับเป็นสิทธิของคุณปูแต่สุดท้ายอ่ะถ้าเกิดว่ามันถูกพิสูจน์ไปแล้วนะครับว่าผมไม่ได้มินประมาทคุณนะ่ะเรื่องนี้ผมก็ไม่ได้ปล่อยผ่านนะฮะ,ะผมจะ แต่ถ้าคนไม่มีเหตุและผลผมไม่ใจดีด้วยนะครับผมก็คงจะต้องมีการดําเนินคดีกับนะฮะในข้อหาที่คุณไปแจ้งความเท็จนะครับกันแกล้งผู้อื่นที่รับโทษทางอาญาคุณลองไปเปิดข้อกฎหมายดูดีๆนะครับหรือไปถามทางทนายของคุณดูนะครับคือคุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะว่าในบางครั้งเนี่ยคุณได้รับกรรมปรึกษาจากใครมาเนี่ยผมไม่ทราบนะฮะแต่เวลาติดคุกเนี่ยผมบอกเลยว่าทนายไม่ได้ติดนะ คือตัวความต่างหากที่เป็นคนจะติดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะทําอะไรคุณคิดที่ดีๆนะครับสการของน้น้ขาววาาอาจารย์ะสอืม คือต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าโหนกระแสเนี่ยก็คือส่วนใหญ่เนี่ยมักจะถูกกล่าวอ้างอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วเอออะไรก็ต้องโหนกระแสเอออะไรก็ต้องโหนกระแสค,คือคือผมก็ต้องขอบคุณทุกๆคนนะครับขอบคุณจริงๆที่ทุกคนคาดหวังกับรายการโหนกระแสคาดหวังกับผมแต่ผมเองเ่ยได้มีการพูดไปหลายๆครั้งแล้วว่าโหนกระแสเนี่ยไม่ได้เป็นผู้ถือกฎหมายนะครับเราไม่ใช่ศาลเราไม่ใช่ตำรวจ นะครับเราเป็นแค่กระบอกเสียงแต่กระบอกเสียงก็เป็นคมนว,ว่าเราจะต้องนําเสนอหรือต้องพูดให้กับเรื่องราวอะไรทุกๆเรื่องราวของสังคมเพราะว่าเรามีรายการอยู่เนี่ยหนึ่งรายการมีวิทยกรอยู่คนเดียวแล้วออกรายการก็คืออาทิตย์ละห้าวันคือมัน มันก็มีเรื่องราวที่แบบคนร้องมาเยอะอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเข้าใจในมุมของจุดยืนของรายการด้วยนะครับคือบางครั้งเนี่ยอย่างเรื่องของคุณปูอย่างเงี้ยที่แบบมันมาพูดบอกว่าเออขนกระแสไม่ได้นําเสนอโว้ผมไม่อยากนาเสนอผมไม่อยากนาเสนอจะตายคุณปูก็ออกมาสิว่าคุณปูอยากมาออกผมก็อยากให้มาออกผมได้เลตติ้งผมไม่อยากคุณโอ้โหคุณเป็นตัวเลตติ้งอยู่แล้วทําไมใครจะไม่อยากได้ใช่ไหมอยากได้แต่ผมไม่ทราบคุณอยากจะมา ถ้าผมรู้ว่าคุณอยากจะมาเนี่ยผมผมเชิญคุณอยู่แล้วนะฮะแต่วันนี้มันผ่านจุดนั้นไปละว,วันนี้มันเป็นเรื่องคดีความแล้วเพราะฉะนั้นมันคงย้อนกลับมาไม่ได้นะเคยนะครับอ,อ๋อเรื่องการยืมเงินไม่เคยนะฮะไม่เคยเพราะว่าอยู่ดีๆเขามีการโพสต์ถึงคนใดคนหนึ่งผมก็ไม่รู้ด้วยตอนหลังถึงได้ไ่รู้เป็นทนายแก้วพอรู้เป็นทนายแก้วผมก็เลยถามทนายแก้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นในรายการเขาก็เล่าให้ฟังแบบนี้นะผมก็ยังพูดในรายการว่าถ้าคุณปู่พร้อมก็หรือ,อคุณก็มาออกได้จะได้มาเจอกันจะได้ คุยให้มันจบกันไปเพราะเห็นบอกอยากจะมาออกก็มาได้ผมก็พูดผมจะไปนั่งหมิ่นประมาทเพื่ออะไรคุณไม่ได้เป็นคุณไม่ได้เป็นคู่กรณีกับผมแล้วผมก็ไม่ได้ไปจงจิตยจงชังอะไรคุณแล้วเราก็เคยรู้จักกันมาก่อนมันไม่ใช่เหตุผลนะครับเพราะฉะนั้นก็คือแต่ก็ไม่สิทธิ์ของคุณปู่ถ้าคุณปู่จะเข้าใจแบบนั้นหรือฟังใครมาก็ปเป็นสิทธิ์ของคุณปู่ามแห่งทํให้เาสเสียงผมทให้เขาเสียชื่อเสียงตรงไหนยังคิดไม่ออกเลย หมิ่นประมาท้องไมับค้เียยชังตรงไหนอะคำว่าโบ๊ะบะคำที่ผมบอกว่าแก้วคุณรับเงินเข้ามาทำไมคุณแบบไม่จัดก,การให้เขาคุณไม่โบ๊ะบะให้เขาเลยคำว,ว่าโบ๊ะบะคืออะไรคือทำไมคุณไม่รีบจัดก,การคุณไม่แบบจังหวะคุณมันไม่ได้เหรอคุณต้องรีบทำให้เขาสิปิ่นละมาดตรงไหนรู้ว่าเป็นเพราะว่าพี่หนุ่มอาจจะเข้าข้างมาแก้วล่าถ้าผมเข้าข้าง<ๆ>ถ้าผมเข้าข้างทนาแก้วผมจะไม่ถามแบบนั้นเลยแก้วหรอกถ้าผมเป็นแก้วผมโดนถามแบบนั้นผมอายนะ คุณไม่คืนเงินหรอเขาเหรอธรรมดาคุณเขาบอกเขาทนายความคนอื่นเขาพันเดียวเองคุณไปเรียกเขาอย่างเงี้ยคุณเกินไปหรือเปล่านี่ผมเข้าข้างทนายแก้วเหรอแต้ว่าสทนายแก้วก็คิดใช้มาตรฐานของเาหน้า่ใช่แต่มันอาจจะเป็นสไตล์ของของพี่ที่ถามแต่พี่ก็ต้องการให้ได้รู้ข้อเท็จจริงว่าตกลงแก้วอะเอาเงินเข้ามาแล้วไม่คืนเขาจริงไหมอ่าแต่ถ้าคุณปูรู้สึกว่าเขาโอเคเขาเสียหายกับคําตอบของทนายแก้ว มันก็ไม่สิทธิ์ของเขาไงฮะแต่ผมก็มองว่าทนายแก้วเขาก็มีสิทธิ์ชี้แจงเพราะในวันที่มีการโพสต์เนี่ยผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่ที่ทนายแก้วเขาก็เสียหายนในบุงของเขาว่า,วาอ้าวก็ในเมื่อผมรับงานมาแล้วแล้วคุณมาเลิกเลิกไม่ให้ผมทาผมก็ผมก็คืน,นจํานวนนี้ไปแต่อีกส่วนหนึ่งผมก็เก็บไว้ส่วนคุณปูจะเอาคืนหรือไม่เอาคืนเรื่องของเงินก็เป็นสิทธิ์ของคุณปูแต่ผมตัวพี่เองไม่เกี่ยว นี่เป็นแค่เป็นแค่แค่สื่อแล้วก็ถามให้เท่านั้นเองใช้านเยวที่ครับที่บอกถามาก็จบอกแบบนั้นเลยครับกใช้ารการเดถูกต้องรที่โนี่เรียมรับื่ต้บองเรื่องนี้ไม่จำเป็นต้องรับมืออะไรเลยครับว่าไปตามข้อเท็จจริงเลยและผมเชื่อว่าประชาชนคนไทยก็เห็นอยู่แล้วคนที่ดูรายการเห็นอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องนักกฎหมายด้วยคือเห็นอยู่ก็รู้อยู่แล้วว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันคืออะไรนะครับผมไม่ได้ไปพูดนะว่าเฮ้ยคุณปูเขาอย่างนั้นอย่างนี้คุณทําอย่างนี้ได้ยังไงทำไมถึงมาโทษทนายแก้วไม่ใช่นะผมไม่ได้พูดแบบนั้นนะคุณไปดูสมัย นะฮะแล้วก็คือตอนนี้คุณือตัดแกงใหตอนนี้้องตัวใครบ้าสำหรับผมผมมองแบบนั้นส่วนตัวพี่หนุ่มจากพี่ปูไหมคะในฐานะนักแสดงเคยร่วมงานอะไรอย่างนี้กันไหมคะเอ่อผมไม่ได้สนิทกับคุณปูนะฮะแต่ก็เคยรู้จักก็คืออาจจะผ่านๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ผมคงก็อย่างที่เขาบอกเขาเป็นดาราดังแต่ผมไม่ดังไงผมก็เลยอาจจะไปเอื้อมไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้ ถ้าเขาจะมีไก่เกลี่ยหรือเกลี่ยเขาหรือว่ามันเกินมันเกินการไก่เกลีย่ยไปแล้วครับและผมไม่จาเป็นต้องไก่เกลีย่ยคุณด้วยในเมื่อคุณมาแจ้งความผมบอกว่าผมบมิหบินประมาทคุณก็ก็ว่าไปตามสิทธิ์ของคุณเท่านั้นเองผมก็ว่าไปตามสิทธิ์ของผมแล้วเดี๋ยวก็ไปดูกันว่าข้อที่จริงมันเกิดอะไรขึ้นคือสุดท้ายแล้วผมเชื่อว่าตํารวจเองเนี่ยก็น่าจะมีดูยาพินิจนะฮะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไร หนุ away, ่มมองเน่ยเขากี so ups, ่ยวกับเรื่องคำพูดของทางเปแจ้าความกางขอคุณประธนาซึ่งจริงๆแล้วอ่ะข้อกฎหมายเนี่ยคำบิดประมาณเนี่ยมันต้องดูบริบททั้งหมดไม่ใช่แค่คำคำเดียวที่แน่คำนี้รวมไปถึงเรืองดีฟิล์มอ่ะที่บิดประมาณถาว่าคุณหนุ่มบิดประมาณแต่านี่เขาจริงๆแล้วอ่ะเขาเป็นคนขอโทษคุณหนุ่มเองแล้วก็ยอมรับเองเขาจบแต่สุดท้ายเขามาแจ้งความจริงๆเนี่ยคือคือถ้าเกิดเรื่องของคุณปูผมถือว่าผมพูดพูดจบแล้วนะ นะฮะก็เป็นไปตามนั้นโอเคมาพูดถึงเรื่องของคุณฟิล์มนะครับเรื่องนี้ผมให้ความสําคัญมากกว่าเรื่องของคุณปูผมว่าเรื่องของคุณปูเนี่ยคีผิผงนะฮะคือผมผมไม่ได้สนใจแต่เรื่องคุณฟิล์มเนี่ยผมสนใจนะครับเพราะอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมก็อยากให้คุณฟิล์มเนี่ยลองกลับไปคิดทบทวนให้มันดีๆนะครับเพราะว่าถ้าทุกคนในประเทศไทยยังจํากันได้นะครับ ผมเนี่ยเป็นคนเปิดคลิปคลิปหนึ่งขึ้นมาในนั้นเนี่ยมันมีชื่อนะฮะของหนุ่มกัญชัยเนี่ยปรากฏอยู่ก็คือรายการโหนกระแสนะครับจะเอาทางฝั่งของบอสพอลเนี่ยมาออกรายการแล้วก็จะมีเขียนพี่หนุ่มก็จะเขียนให้นะฮะคุณกิดอนงจะเขียนให้หาทางลงให้สวยๆเลยนะครับแล้วมีเสียงผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยนะครับก็บอกว่าออตอนนี้พี่หนุ่มเขายังไม่สามารถจะคุยด้วยได้หรอกเพราะทางลูกเขาอยากจะคุยกับพี่หนุ่ม ผู้ชายคนนั้นก็เลยบอกบอกว่าก็นี่แหละครับผมจัดการให้ก็คือน,นู่นนี่ต่างๆนานาคือจัดการไปทุลายให้เรียบร้อยแล้วก็สุดท้ายเนี่ยมีการบอกด้วยว่ายี่สิบล้านครับคือคนไทยไม่ได้งโง่นะฮะคนไทยกินข้าวแล้วผมมั่นใจว่าสิ่งที่ทุกคนได้ยินเนี่ยผมใช้คําว่าวินยูชนที่ฟังเนี่ยจะเข้าใจเลยว่าสิ่งที่เขาลังพูดถึงเนี่ยมันหมายถึงอะไรนะฮะแล้วนั้นนั้น่ มันคือผมผมถามย้อนกลับไปว่าวันนั้นทําไมผมถึงเปิดคลิปนี้ผมมีเหตุผลครับวันนั้นน่ะผมกําลังดําเนินรายการเรื่องราวของดีไอคอนอยู่ผมถามว่าถ้าคลิปเนี้ยตกอยู่ในมือของคู่กรณีของผมหรือคนอื่นๆคนใดคนหนึ่งซึ่งต้องการจะทําร้ายผมหรือทําลายผม,มเขาเปิดมาแล้วเขาบอกว่าอ้าวเนี่ยหนุ่มกัญชัยกับนักร้องดังคนนี้มันร่วมมือกันแล้วไปเรียกเงินเขาเนี่ย ผมเสียไหมฮะลูกผมจะมองหน้าเพื่อนมองหน้าพ่อแม่เพื่อนผมยังไงพ่อแม่เพื่อนเขายังไงมันกลายเป็นพ่อเขาเนี่ยไปเรียกรับเงินจากชาวบ้านมันไม่เป็นธรรมฮะผมเองในฐานะที่มีส่วนได้เสียผมก็จําเป็นที่จะต้องเปิดคลิปนั้นขึ้นมาแล้ววันนั้นเนี่ยผมเนี่ยไม่ได้เอ่ยชื่อด้วยว่าเป็นใครนะผมดูเสียงผมไม่ได้เอ่ยชื่อผมว่าเป็นนักร้องท่านหนึ่งแต่สุดท้ายแล้ววันนั้นเนี่ยจำกันได้ใช่ไหมครับพอผมเปิดคลิปนั้นไปเนี่ย ไม่เกินสองถึงสามชั่วโมงคุณฟีมเองเนี่ยเป็นคนวิ่งไปที่ช่อง8ดเองแล้วไปขอสัมภาษณ์ที่ช่องแดกับอาจารย์ยิ่งศักด์แล้วออกมาแถลงข่าววันนั้นใครไปบ้างอะฮะใครไปไหมวันนั้นมีใครอยู่ที่นี่ไปไหมฮะคุณมีอยู่ใช่ไหมไปใช่ไหมคุณได้ยินใช่ไหมว่าคุณฟีมพูดว่าอะไรคุณฟิ์มบอกว่าผมต้องขอโทษพี่หนุ่มด้วยครับที่ผมเอาชื่อพี่หนุ่มไปพูดทุกคนได้ยินหมดนะฮะ ผมถามว่าวันนั้นขอโทษถ้าคุณไม่ผิดคุณขอโทษผมทําไมอ่ะคุณขอโทษผมทาไมก่อนผมถามนี่ผมถามกลับไปนะคุณฟิล์มคุณขอโทษผมทําไมถ้าคุณไม่ได้ผิดน่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องว่าคุณไปตบซับหรือคุณจะบอกเป็นงานอีเวนต์อะไรก็แล้วแต่อ่ะอีเวนต์ก็ได้คุณมีสิทธิ์อะไรที่จะเอาชื่อผมไปโกหกคนอื่นไปบอกคนอื่นว่ากัญชัยเรียก20ล้านแล้วคุณออกมาขอโทษผมวยเรื่องนี้คล้อยหลังไปแค่สองเดือนสองเดือนกว่าคุณไปแจ้งความผม นะฮะที่ห้วยขวางผมยังไม่เห็นหรอกครับคุณแจ้งอะไรผมบ้างแต่คุณก็ออกข่าวว่าไปแจ้งความผมว่าทําให้คุณเองเนี่ยสอมเสียชื่อเสียงผมถามว่าในวันนั้นคุณขอโทษผมแล้วแล้วคุณไปแจ้งความผมทําไมคุณต้องการอะไรคุณมีเจตนาอะไรที่จะจะทําร้ายผมหรอหรือยังไงหรือกันแกล้งผมเหรอให้ผมได้รับโทษทางอาญาให้ผมได้ติดคุกหรหรืออะไรหรือแก้เกี้ยวหรืออะไรก็แล้วแต่แต่คุณกลับไป ไปดูนะฮะเรื่องราวของข้อกฎหมายคุณไปดูมาตรา173 174ดูกันแล้วกันนะครับว่ามันเข้าในสิ่งที่คุณกําลังทําอยู่หรือเปล่าผมไม่รู้หรอกว่าทนายความหรือใครก็ตามแต่หรือจะมีคนอื่นที่บอกคุณไม่คุณทําแบบนี้ผมพูดเหมือนเรื่องของคุณปูเลยครับว่าเวลามีเรื่องอ่ะทนายความไม่ได้ติดคุกนะคนที่จะติดคุกคือคุณนะครับถ้าเกิดผมเอาเรื่องคุณคุณลองดูแล้วกันแต่เรื่องนี้ผมบอกผมก็สุดซอยเหมือนกัน ผมพูแรงตรงไหนอะไอการที่อยู่ดีคุณเอาชื่อผมไปบอกคนอื่นว่าผมเรียกเงิน20ล้านไม่แรงเหรอไม่แรงเหรอเป็นพี่น้องกับผมยังไงก็นึกเมื่อเขาไม่ใช่น้องผมตั้งแต่แรกอยู่แล้วผมก็ประกาศชัดเจนอยู่แล้วว่าเขาไม่ใช่น้องผมแล้วคุณจะมาพูดอะไรว่าเป็นพี่น้องผมไม่เป็นพี่น้องใส่หงส์ใส่หัวเลอะเทอะไม่มีผมไม่ได้มีน้องคนนี้อยู่แล้วก็เป็นแค่คนรู้จักคนหนึ่งเคยร่วมงานกันมาแล้วก็แยกย้ายกันไป เขาก็เรียกผมพี่ผมก็เรียกเขาเออฟิล์มแต่วันนี้ก็จะมีเรื่องแบบนี้ก็ไม่ต้องเรียกผมพี่ก็เท่านั้นเีงเรียก,กไ,ไ,<า>ไอ้ก็ได้ไม่แปลกนนยังครับผมรออยู่ฮะคือจริงๆแล้วอาจจะไม่จำเป็นต้องหมายไปถึงบ้านด้วยกัน วันไหนที่ผมว่างเนี่ยผมจะเดินทางไปท,ที่สอนอ,อ้วยขวางผมจะไปขอพนักงานสอบสวนเนี่ยดูนะครับว่ามีการแจ้งความผมหรือยังไงหรือเปล่าถ้ามีการแจ้งความดําเนินคดีผมเลยก็แล้วแต่เนี่ยผมก็สวนตรงนั้นเลยเหมือนกันไม่จําเป็นต้องรอให้หมายมาถึงนะครับผมเดี๋ยวผมวันไหนว่างๆผมจะไปดูนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งไหนๆพูดถึงเรื่องคุณฟิล์มนะผมอันนี้กราบนะครับผมยกมือไหว้เลยขออนุญาตนะครับอาจารย์ประมาณครับ ผมเนี่ยก็ในฐานะที่รู้จักอาจารย์ประมาณมาก็พอสมควรนะครับแล้วก็เคารพท่านนะฮะผมมีเรื่องอยากจะถามท่านนิดหนึ่งครับวันนั้นเห็นท่านเองเนี่ยพาคุณฟิล์มไปแจ้งความที่วิวงขวางเห็นอาจารย์พูดคําว่าจันไรเออผมขออนุญาตถามอาจารย์ผ่านทางนี้นะครับว่านักกฎหมายพูดคานี้ไม่ผิดหรอครับหรือว่าเป็นทนายความแล้วด่าคู่ความว่าจันไรได้ ถ้าเกิดว่าอาจารย์ในฐานะที่เป็นนักกฎหมายอุโสถ้าหากว่าสามารถที่จะด่าบแบบนั้นได้ดีครับจะได้เป็นบรรทัดฐานที่ทําให้นักกฎหมายคนอื่นๆเนี่ยเขาออกมาแล้วก็ใช้คำพูดแบบนี้ได้นะอันนี้อยากเรียนถามจริงๆด้วยความโง่เขลาของผมผมอยากทราบเพราะผมไม่ใช่นักกฎหมายผมเลยอยากรู้นะครับอันนี้ฝากฝากเรียนถามท่านด้วยนะฮะผมอยากรู้ว่าผิดหรือเปล่านะเพราะเป็นถึงนักกฎหมายอุโสน่าจะรู้ครับ อย่างน้อยก็ให้ให้ให้ข้อมูลสักนิดหนึ่งนะครับพูดถึงเรื่องร่างกฎหมายนี่ทนายพูดถึงเรื่องกระสือทนายธรรมราช่ะเหรอครับนะเรื่องกระสือคือจริงๆต้องบอกแบบนี้นะผมก็อยากพูดเรื่องนี้เหมือนกันทนายธรรมราชกับผมเนี่ยผมบอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่มีอะไรกันเลยผมมองว่ามันเป็นสีสันทนายธรรมราชเนี่ยผมเอาตรงๆนะฮะผมรู้สึกว่าแกก็มีคนน่ารักนะ คือแกเป็นคนน่ารักนะเวลาผมแบบเข้าไปอําแกไปแซะแกไปว่าแกอะไรเงี้ยแกก็แกก็อําผมกลับก็ก็แซะผมกลับก็ก็ว่ากันไปผมมันเป็นสีสันอะเวลาแล้วแกก็ไม่บล็อกผมนะผมก็บล็อกไม่บล็อกแกนะแต่มันก็ดูขำๆอะแล้วแกก็ไม่ได้เกินเลยกับผมด้วยคือแกก็ไม่ได้ล้ำเส้นแกก็อยู่ในในกรอบ แต่ถ้าเกิดโอเคมันเลยกรอบไปผมก็เชื่อว่าแกก็คงใช้กฎหมายในการจัดการผมผมก็ใช้กฎหมายในการจัดการเขาสุดท้ายก็ไปคุยในชั้นศาลถ้าเกิดว่าศาลบอกว่าเอ้ยคุณผิดคุณขอโทษไปผมก็ขอโทษอ่ะก็จบหรือเขาผิดขอโทษผมเขาขอโทษก็จบผมก็จบเราไม่ได้เป็นเอาเป็นเอาตายกันนะฮะกับทนายธรรมราชอืมแต่สําหรับคนอื่นไม่ใช่ผมว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มาล้ําเส้นผมเกินไปผมก็ไม่ยอม คืออันนั้นเป็นส่วนของคุณอี้ก็และกันแต่ผมฝากบอกตรงนี้แล้วกันจริงๆแล้วเนี่ยการที่จะแจ้งความผมเนี่ยเออผมเข้าใจได้นะเออว่าเขาอาจจะแบบมีประเด็นทําให้เขาสูแต่ผมบอกนะเขาไปแจ้งความคุณอี้เนี่ยผมผมว่าแต่แย่นะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะคุณอี้น่ะเป็นคนบ้าอี้แทนคุณเนี่เป็นคนบ้าคือเวลาที่ที่อี้เขาทาอะไรเนี่ยเขาโอ้เขาไล่บี้ไล่ขุดไล่แบบ ตามหาข้อมูลหาข้อเท็จจริงว่าผมว่าอีนี่แบบสุดๆนะผมบอกเลยแล้วผมว่าเหนื่อยอะ่ะคือไปแจ้งความก็ว่าเหมือนไปแจ้งคนบ้าเพราะเขาบ้าในการขุดตลอดเวลาอยู่แล้วอะ่ะ mm hmm. ก็นั่นแหละ mm hmm. อ๋อไม่มีมลวครับคือผมเชื่อว่าสิ่งที่เขาทําอะไรเขารู้อยู่แก่ใจนะครับรู้อยู่แก่ใจนะฮะแล้วก็มีคนก็ฝากมาบอกด้วยนะฟิล์มไม่ต้องพยายามโทรไปหาเขานะครับเพื่อที่จะไปให้เขามาเป็นแบบ เอาแต่ผูพูดดีไหมเนี่ยก็เอาเอาไปไลน์ละกันเอาไปผมมาทราบมาคุณคุณฟิล์มพยายามโทรหาบุคคลบางบุคคลนี่แล้วกันนะครับเพื่อที่จะแบบดึงเข้ามาเพื่อที่จะดึงเข้ามาเพื่อดิสเครดิตผมแต่คนนั้นนะเขาบอกเลยบอกว่าไม่ต้องโทรไปหาเขาแล้วนะฮะเพราะเขารำคาญเขาไม่รับโทรศัพท์เนาะแล้วก็พยายามจะไปดึงเรื่องแบบนู่นนี่นั่นมาอะไรเงี้ยซึ่งแบบผมดูแล้วมันเลอะเทอะ มันจำเป็นต้องเป็นผมพูดเหรอคนเขาไม่ได้เกลียดกันทั้งประเทศอยู่แล้วทำไมต้องเป็นผมอะสิ่งที่คุณทำอะ่ะมันเกี่ยวอะไรกับผมผมก็เป็นแค่คนที่แบบถูกพาดพิงคุณต้องเข้าใจผมถูกพาดพิงผมถูกเอาชื่อไปแอบอ้างว่าผม ไปเรียกรับเงิน20ล้านจากพวกคุณผมเป็นสื่อผมทำเพื่อสาธารณประโยชน์การที่ผมเปิดเรื่องนี้ถือว่าผมเองปกป้องตัวเองนะฮะตามมาตรา,า,า329นะครับแล้วที่สำคัญที่สุดคุณรู้หรือเปล่าว่าเรื่องนี้เนี่ยทางสอบสวนกลางหรือกองปราบเองหรือทาง,งท่านจรุนเกียรติปานแก้วเนี่ยท่านก็บอกเองว่าหนุ่มค,ควรจะต้องเปิดเพราะมันมีหล่งความผิด ของคุณกฤิตอนนงรวมอยู่อนนั้นด้วยแล้วผมก็ได้ให้ปากคําทั้งหมดแล้วผมก็แจ้งความทั้งหมดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมไม่ได้ทําให้ใครไปเกลียดใครฮะผมแค่ปกป้องสิทธิ์ของผมส่วนผมไม่สามารถไปห้ามประชาชนทั้งประเทศเขามองคุณว่าเป็นแบบไหนได้อย่ามาโทษผมฮะคุณต้องกลับไปดูพฤติกรรมในสิ่งที่มันเกิดขึ้นก่อนอผืผมแจ้งความผมแจ้งความไม่ผมผมแจ้งความที่กองปราบอยู่แล้ว เรื่องนี้ใช่อะไรนะเมื่อยหรหรอที่ไหนเรา้ตอนีไปแจงที่กองปรบก็ตอนนี้กองปราบก็น่าจะดำเนินการอยู่ครับเพราะว่ามีการเช็คไปล่าสุดก็กระบอกกำลังดำเนินการอยู่ค่ะกลับไปียังเนเดิมว่าอยามีเรื่องกับผมกับชายอ๋อไม่ละครับจริงๆแล้วทุกคนมีเรื่องกับผมได้หมดเพียงแต่ว่าเออมันก็ต้องดูบริบทของข้อเท็จจริงแล้วครับว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเกิดอะไรนะครับแล้วก็ แล้วก็ผมเพงก็อย่างที่บอกนะครับผมก็มว้าวมากๆกับสิ่งที่คุณมีการไปแจ้งความผมเลยตอนที่คุณเองก็เคยออกขอโทษผมแล้วว้าวจะมีจะว้าวมีว้าวมันวว้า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 วว้งววมาีว้าวว้าวว้าวว่าวว้าวว้า่ว้ัวว้อวว้าวว้คือ้าวว้อววาวว้า้้วผมเวองอ้าวว้้้า ตั้งแต่วันแรกที่ผมก้าวเข้ามาทํารายการผลกระแสหรือว่ามาอยู่ในวงการข่าวอะผมรู้เลยว่าผมก้าวขาข้างหรือมีบนศาลแล้วคือมันเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับเรื่องนี้ผมเชื่อว่าสื่อทุกคน,นรู้เพียงแต่ว่าประเด็นมันไม่ได้เขาอาจจะไม่ได้ออกมาพูดหรือเป็นประเด็นขนาดนี้ผมเชื่อว่าทุกคนโดนหมดอย่างคุณพุทตาวิวันเนี่ยผมก็เชื่อว่าก็มีมีบ้างในงคดีความทีแต่ว่าแกไม่ได้ออกมาพูดแต่ผมเป็นคนปากหมาชอบออกมาพูดเท่านั้นเอง เขาลายคนเขาวกความคนไทยด้วยก็ม hmm. ีการตำเราเลยนะผมว่าคนเหล่านี้เขาเขาคงไม่เล่นนอกเกมอยู่แล้วล่ะครับผมเชื่อว่าเขามีสามัญสำลึกพอนะครับมีอะไรก็ไปเล่นกันในเกมมีมีอะไรก็ไปไปสู้กันในกระบวนการของข้อกฎหมายถ้าเขาคิดว่าผมผิดก็ไปแจ้งความไปฟ้องศาลเอาผมคิด่ผมไม่ผิดผมก็ยื่นข้อเท็จจริงเสนอไปแล้วผมก็แจ้งความกลับฟ้องกลับเท่านั้นก็จบ อ๋อเรื่องนี้ผมให้ฝ่ายกฎหมายเป็นคนเป็นคนดูแลอยู่แล้วครับว่าอะไรนะเออต้องดูก่อนครับว่าว่างหรือเปล่าถ้าไม่ว่างผมให้ฝ่ายกฎหมายไปแต่ว่าก็ยินดีนะครับที่ให้ความร่วมมือเพราะว่าเ,เรื่องของคุณตังโมเนี่ยผมให้ความร่วมมือบนดังกต่แรกอยู่แล้วครับายคนเราไลหลายคนักขาไปทไมไม่มาถาม้วงวันรู้ว่าเรื่องอะไรฮะ รื่องคุณแตงโมเหรอครับย้ําอีกครั้งหนึ่งนะครับออ่อนอื่นต้องบอกนะว่าไม่เชื่อผมไม่อยากทําแต่ผมช่วงนี้ผมทําไม่ได้ผมเป็นพยานบอกเล่าในชั้นสอบสวนของคดีคุณแตงโมในวันที่ผมทํารายการหลนกระแสเมื่อ3ปีก่อนผมทําเยอะมากผมทําเยอะมากๆจริงๆและผมได้สัมภาษณ์ทุกๆคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ตํารวจก็เลยถอดสํานวนทั้งหมดเนี่ยนะฮะจาก จากจากคลิปของผลกระแสเนี่ยแล้วก็ส่งให้อายการแล้วก็ส่งไปนี่ยาลนะครับตัวผมเองเนี่ยก็โดนตารวจเ,เรียกไปสอบว่าใครพูดยังไงอะไรยังไงไงผมก็เซ็นชื่อแล้วก็เป็นพยานบอกเล่าไปแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้เรื่องทุกอย่างเนี่ยไปอยู่ชั้นพิจารณาแล้วนะครับผมเองเนี่ยไม่สามารถที่จะมีอำนาจในการออกมาทำอะไรได้อีกจนกว่าเรื่องนี้เนี่ยศาลจะตัดสินไปก่อนหรือมีการลื้อฟื้นเรื่องนี้โดยศาล อันนั้นะผมทําได้เต็มที่เลยแต่ตอนนี้ผมขอให้เห็นใจผมด้วยผม,มรับผิดชอบไม่ไหวจริงๆถ้าเกิดมีอะไรเกิดขึ้นกับช่องเพราะมันเป็นเรื่องราวของการละเมิดอํานาจศาลครับ